สวัสดีครับยายสมครัวบ้านๆครับมื้อนี้สิมานึ่งปลาครับผมอ่านึ่งปลากินกับนี่น้ำพริกมะเขือเทศครับผมนี่แนวสิเฮ็ดครับ อันนี้ปลานิลเราก็ได้มาสามตัวครับประมาณอ่า ตัวละประมาณสองขีดครับ เสียวมาเอือบ นี่ก็บังแล้วละนี่เข้าไปในเนื้อนี่ครับ ครับ เอามาลงมือเฮ็ดนำกันครับขั้นตอนแรกนี่เราก็มาเริ่มเอือบปลาก่อนครับครับนี่เราก็มาเอือบปลากันครับนี่ครับอ่า เทียมครับผม นี่ครับก็สิ ขั้นตอนนี้ก็อ่าครับ กระเทียมนี่ก็ เอาลงไปคลุกใส่กับตัวปลาครับอ่าช่วงที่เราบังก็ยัดลงไปครับผม มันไปคั่วครับผม ครับมีเกลือ เดี๋ยวให้เพิ่มลงไปนี่ครับประมาณ สองช้อนโต๊ะครับ มีน้ำปลา ประมาณทัพพีหนึ่ง ชูรสครับ ชูรสลงไปเลยประมาณ ช้อนโต๊ะนี่ครับคลุกให้เข้ากันครับ ให้เนื้อให้กระเทียมน้ำปลาเกลือมันเข้าไปในตัวปลาครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนหมักปลาครับผมเราก็ สิถิ่มไว้อยู่ประมาณ สามสิบนาทีครับ ให้มันเข้า ในเนื้อหนังปลา ครับขั้นตอนที่เรา หมักปลาเราก็ยัดกระเทียมครับในท้องปลานะครับผม เพื่อดับกลิ่นคาวครับก็มีข่ากับตะไคร้ครับยัดเข้าไป
จ้ะ โอ้บ่ได้ยัดกระเทียมเดะ ว่าหั้นพ่อเว้าผิด
เออครับนี่ตะไคร้อืมนะครับ ตะไคร้นะครับดับกลิ่นคาวมันเป็นสูตรพ่อแม่พาเฮ็ดนะครับ สูตรนี้ก็สามารถกินกับข้าวได้เลยบ่ต้องใส่น้ำพริกมาจิ้มก็ได้ครับ ลองรสชาติดี ครับอันนี้เราก็มาจัดปลาลงถาดเลยครับเดี๋ยวเราสินึ่งนี่ก็ซึ้งแล้วครับนี่ นี่ ใส่ลงจานครับ นี่ ขั้นตอนต่อไปก็คือ ครับนี่ชั้นแรกก็แล้วแล้วครับเอามานึ่งปลากันครับ นี่ครับปลาหนึ่งสามตัวอ่า ใส่น้ำใส่กระทะไปแล้วครับ ใส่ซึ่งซึ่งชั้นแรกนี่ก็มีปลา ชั้นที่สองนี่จะเป็นผักครับอืม เดี๋ยวปลาสุกแล้วเรามาสลับกันครับชั้นหนึ่งครับชั้นสองนี่ ครับนี่คือหนึ่งปลาครับหน้าตาหนึ่งปลาครับปลาสามตัวที่เราใส่แล้วครับ นี่สันนี่เป็นปลาครับสุกแล้วเรียบร้อยสันนี่ก็เป็นผักครับผมอืมกินกินกันครับ เอามาเสิร์ฟน้ำกันเลยครับ ครับนี่ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับหนึ่งปลานิลครับ จิ้มกับแจ่วบักเขือเทศครับผม ครับรสชาติดีอีหลี ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับง่ายๆครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ